โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับและในวันนี้ผมก็จะมาทำการแบบ ผมจะบอกก่อนเลยว่าแคมปิ้งที่นาเนี่ยผมลืมถ่ายนะขอโทษขออภัยนะแต่อย่างน้อยก็ได้4 EP แหละ และในวันนี้ผมจะไม่ได้มาทำเพลง EP เพลงแบบ MV อะไรนะแต่ที่รู้ๆคือ ผมจะมาทำ ผมจะมาฟังเพลงเพลงหนึ่งว่ามันจะเพราะหรือเปล่าและชื่อเพลงเพลงนั้นก็ชื่อว่าเพลงเต้ยอย่างเดียวครับและ มาดูว่าเพลงเต้ยอย่างเดียวถ้าผมเต้ยตามนะเต้ยนั่นก็คือเต้นนั่นแหละเต้ยตามเพลงเขานะนั่นก็คือผมจะเอาเพลงนั่นแหละมาถ่าย MV เลยครับมันจะสนุกแค่ไหนผมยังไม่เคยฟังผมเลื่อนไปเลื่อนไปนะแบบ ยังไม่เคยดูเลยผมก็เลยจะมาฟังพร้อมๆกันเนี่ยนะครับโอเคครับไปฟังกันเลยแต่ว่าคำเตือนนะครับคลิปนี้นะครับ จะไม่มีการแบบดูภาพอะไรของเพลงเต้ยอย่างเดียวนะครับเพราะเพลงมันเก่า สองนะครับเพลงมันเป็นภาพนิ่งนะครับโอเคหาภาพแบบเคลื่อนขยับอะไรไม่ได้นะเป็นภาพนิ่งนะครับโอเคพร้อมแล้วไปฟังกันเลยเดี๋ยวผมเปิดก่อนนะ อย่าพึ่งนะเปิดก่อนนะ มาดูกันถ้าผมเต้นนะทุกคนนะโอเคเปิด มาดนตรีมาละดนตรีมาแล้วครับมาดูกันนะ ได้โอเคได้ มันเต้ยได้นะ โอ้ มาว่ะมาว่ะ โอ้โหมีสอหอด้วยนะ โอ้มาว่ะ ถูกนะถูกนะ แม่ง ผมเริ่มทนไม่ไหวแล้วว่ะ โห อ๋อเขาบอกว่ายืนซื่อคือสากหลายแต่ผมนั่งไงไม่เป็นไรผมนั่งเขาบอกว่ายืน โอเค มาลุ้นพร้อมกันว่าผมจะเต้นหรือเปล่า โอเค ไม่ไหวละ อย่าให้แฟนแฟนต้องโกรธเดี๋ยวเต้นท่าโหดให้เบิ้งหน้าเวที มันต้องเตยมันต้องเตย มันต้องเตยมันต้องเตย ได้โอเคโอเคเพลงนี้เยี่ยม จบแล้วเหรอโห จบไวมากครับ โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค จบไวมากนะ เพลงนี้ก็ใช้ได้นะโอ้โห สุดยอดมากมันเต้ยมากเลยนะทุกคนนะโอ้โห เพลงนี้สุดยอดครับผมเต้ยอย่างเดียวครับ เต้ยเต้ย เอาอีกสักอันไหมเดี๋ยวผมปิดผมจะเอาครึ่งอันก่อนนะผมเดี๋ยวผมปิดนะมาอีกสักอันหน่อย ขอสักอันขอสักอัน โอเคข้อความรบกวนนิดนึงนะ
เต้ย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 ยาวเลยยาวเลยเพลงซาบ่ฟัง
ตลกลำเรื่องลำโศกบ่ได้ฮ้อนบ่ได้โยกจักสิจ้างมาหยัง มื้อนี้ขอเศร้ากระดูกให้ผิดให้ถูกค่อยว่ากันทีหลัง ก็บอกว่ารอสอหอตำรวจรักษาการตรวจเจ้าข อยก็หวาน อยากเต้นอยากเต้นใช่กันมื้อนี้บ่มีหยังดอกห้านซ้ำสวรรค์ โอเค พอครับพอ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 เดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อนะ มาเต้นหน้าเวทีใส่จังหวะมันๆเพลงหวานเพลงโศกเพลงเศร้ากับคนขี้เหล้ามันมอดคือกันโอเคพอพอพอ พอพอมันเกิน โอเค ของเฉลิมพลนะครับ วันนี้ก็ขอจบกันไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ แป๊บหนึ่งนะ ขอแสดงความเสียใจ ด้วยนะครับ เพราะว่า เพลงเต้ยอย่างเดียว มันไม่มีคาราโอเกะ มันมีแต่เพลงเต้ยโศกที่มีคาราโอเกะครับผม เสียใจมากแต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยผมก็ได้เต้ยไปแล้วหนึ่งทีครับไป ไปกันเถอะ ผมได้เต้ยไปแล้วหนึ่งทีก็ไม่เป็นไร ผมไปค้นหาแบบทั่วทุกอันแล้วนะ เต้ยอย่างเดียวครับโอ้โห เต้ยมากเต้ยจริงนะ โอเคเต้ยจริงนะทุกคน ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปก่อน ลาก่อนครับผม ไม่ต้องเสียใจครับ
เต้ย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 ยาวเลยยาวเลยเพลงซาบ่ฟัง มาลองลำเรื่องลำโศก
พอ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 
กราบมาหยัง มื้อนี้ขอสั่นกระดูก